สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ผมกับกิจกรรมใน Genshin Impct เนาะวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาลองอะไรนิดนึงนะครับ ผมก็คือผมเอา ไอ ดี แรกของผมเนี่ย วิ่งมาเปิดจุดที่ ห้า กับ หก นะครับผม ห้า กับ หก พอดีจุดที่ หก ที่มันอยู่บริเวณเนี้ยที่ผมยืนอยู่นี่นะครับอ่า จุดสุดท้ายเนี่ย ผมวิ่งมาเปิดมันจะเจอเสาบริเวณตรงกลางลานแถวๆนี้นะครับผมเนี่ยขุดแถวๆนี้นะครับ จุดสุดท้ายแล้วมันจะมีเสาอันนี้ออกมานะครับ ผมก็เลยอยากลองว่าถ้าเอาอีก ไอ ดี หรือคนอื่นเนี่ยที่ยังไม่ได้ขุดแล้วก็ถ้าวิ่งมาหาพยายามหาขุดแถวนี้เนี่ยมันจะเจอเสาเหมือนกันไหมเพราะว่า เสาคลิปที่ผมทำไปเมื่อวานที่ยิงธนู ยิงถังหกถังอ่ะ หลายๆคนก็เจอถังตรงจุดนั้นเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาอีก ไอ ดี หนึ่งลองมาวิ่งจุด นี้ดูเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะได้เหมือนกันไหมเนาะเดี๋ยวอ่าขอสลับเปลี่ยนไปอีก ไอ ดี นะครับผม โอเคนะครับก็สลับมา ไอ ดี นี้แล้วนะครับผมก็คือจุดแรกของวันนี้เนี่ยมันจะเป็นพิกัดที่ จุดขุดห้ากับหกใช่ไหมครับผมซึ่งห้ามันก็อยู่บริเวณนี้นะ นี่นะครับมันจะวงให้เนาะ นี่นะครับก็คือบริเวณนี้นะครับให้ teleport มาเสานี้เนาะ นี่แล้วก็เดินลงอ่าส่วนใหญ่จุดขุดที่ผมเอาอีก ไอ ดี มาเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะครับผมก็ เปิดศิลาเลยนะครับผมแล้วก็เดินลงด้านล่างเนาะ นี่นะครับผมก็ขุดไป แล้วก็วิ่งหาไปนะครับผม
逃げようなんて思わないでよね。
ผมไม่แน่ใจว่าจุดขุดแต่ละคนเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมนะ ก็ลองเปิดแล้วลองวิ่งไปดูนะครับผม แต่ก็อยากจะลองอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าจุดสุดท้ายของอ่าจุดขุดที่หกเนี่ย มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่มันอยู่ลานด้านล่างนะครับผมกระโดดลงมาในลานด้านล่างแล้วก็วิ่งหาเนาะ ยินเสียงตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ จุดแรกหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับ จุดที่ห้า จุดขุดสมบัติที่ห้านะครับ หมดแล้วก็ไปขุมสมบัติที่หกนะครับ เดี๋ยวลองอย่างที่ผมบอกนะครับผม ผมจะไปลองดูเนาะ จุดขุดที่หกจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ใกล้ๆไอ้บอสดอกไม้น้ำแข็งนะครับ สังเกตบอสดอกไม้น้ำแข็งตรงนี้นะ แล้วก็ นี่นะครับผม เสาตรงนี้นะ นี่นะครับผม teleport มาถึงก็เปิดเลย นี่นะครับ ผมจะยังไม่เปิดไปไปกดหาเสาแดงตรงนั้นนะครับผม ผมจะทำเหมือนตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ วิ่งรอบๆหาให้สักได้สักสี่สิบ สี่สิบลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งดิ่งไปตรงนั้นเลยนะครับผม ตอนนี้ขอวิ่งรอบๆหาให้มันครบสักอ่าสามสิบสี่สิบลูกก่อนเนาะ ที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่า บาง ไอ ดี เนี่ยบางคนเนี่ยมันไม่เจอนะครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้เสาตรงนั้นเหมือนกันนะครับ
相手を間違えたな。
โอเคนะครับ ตอนนี้มันสี่สิบแปดแล้วนะครับผม
足元に。
เดี๋ยวผมจะวิ่งไปจุดตรงนั้นแล้วนะครับ ตรงที่ผมบอกว่า อ่า มันมีเสาแดงอยู่ตรงนั้นเนาะ ดูว่ามันจะได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ผมอยากรู้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าแต่ละวันแต่ละคนเนี่ยอาจจะวิ่งขุดจุดไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ แถวๆนี้นะครับ ไหนเอ่ย โอเค ห้าสิบหกแล้ว จุดสุดท้าย จะได้ไหมเอ่ย ผมยังไม่อยากขุดจุดนี้นะครับ ผม ผม ผมกลัวไม่ได้เสานี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ย สรุปว่า ไอ ดี นี้ของผมมันไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไอ ดี นั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมมาขุดแถวๆนี้นะครับ ผมเป็นจุดสุดท้ายแล้วมันจะมีเสาเนาะ เพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้น่าจะไม่ได้เสานะครับผม จากที่เราสังเกตเนี่ย โอเค สรุปว่าไม่ได้นะครับผมก็คือมันสุ่มนะครับ สุ่มเนาะไม่เหมือนกันนะ โอเค ไอดีนี้ไม่ได้เสานะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสองจุดก็คือ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกลับไป ไอ ดี นั้นก่อนนะครับผมไปอธิบายตรงการขุดเจอเสาอ่าเปิดเสาแดงท้าทายนะครับผม ก็นี่นะครับผม ไอ ดี นี้ของผมมันไปขุดมาขุดเจอตรงนี้เนาะที่ผมเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะ อ่าให้เพื่อนๆของผมเนี่ยเข้ามาด้วยกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ รางวัลกันทุกคนนะครับที่คนมาท้าทายด้วยกันเนี่ยวันหนึ่งสามารถรับรางวัลจากเสาแบบนี้เนี่ยได้สามครั้งนะครับที่เราถ้ามีเพื่อนๆขุดเจอเสาแบบนี้ แล้วก็เราไปช่วยตีเราก็ได้รางวัลด้วยนะครับซึ่งมันรางวัลเนี่ยมันจะ สุ่มๆนะครับอาจจะมีแบบเมื่อวานเนี่ยผมได้ ห้าหมื่น ใช่ไหม ห้าหมื่น ได้เงิน ห้าหมื่น นะครับอาจจะมีบางคนอาจจะได้เป็นหนังสือหนังสืออัพตัวละครนะครับผมสี่เล่มอะไรอย่างนี้นะครับผมใบใบอัพตัวละครนะครับ มันก็จะคละคละกันไปนะครับบางทีอาจจะได้เป็นผลึกตีบวกเนาะ
いつになったらお姉ちゃんみたいに
ซึ่งถ้าใครได้เนี่ยอย่าเพิ่งไปท้าทายคนเดียวนะครับผมเอาไปแบ่งๆให้เพื่อนกันนะครับผม
背が高くなるんだろう。
แล้วก็ส่วนเรื่องการแลกของรางวัลที่ผมบอกว่าจะรีวิว อ่าไอตัวมินิสีลายตรงนี้เนี่ย สรุปก็คือมันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันบอกว่าต้อง จบกิจกรรมทั้งสิบสี่แห่งก่อนนะครับสำหรับการจะแลกตัวนี้ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ไปแลกชิ้นอื่นก่อนเลยแล้วกันนะครับใครที่อยากได้ตัวพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวรอครบ ทั้งสิบสี่แห่งเดี๋ยวผมจะมาซื้อแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะแตกต่างกันแค่สีอย่างเดียวนอกนั้นก็เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลือกสีที่ชอบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอให้ถึงวันนั้นก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็
このままだと
จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการอธิบายเรื่องกับเกี่ยวกับเสาแดงอันนี้เนาะยังไงก็ไปทดลองวิ่งหา
眠くなっちゃうよ。
ขุดตรงนี้กันดูนะครับผมว่ามันจะเจอเหมือนผมหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ